ตามประวัติของคนที่เขาพูดกันมาก็มาจากประเทศจีนนะครับไก่ จากเมืองเหลียงซานนะครับแล้วก็มาผสมกับไก่ท้องถิ่นจนเป็นลักษณะเด่นของไก่เบตงขึ้นมา
ลักษณะของไก่เบตงพันธุ์แท้นะครับ5ลักษณะของเขาก็คือ5เหลืองขนเหลือง หนังเหลืองแข้งเหลืองปากเหลืองแล้วก็เนื้อเหลือง แต่ว่าที่เราดูเห็นชัดก็คือสีขนนะครับเขาจะเป็นสีเหลืองทองแล้วก็ส่วนหงอนนี้เขาจะเป็นหงอนกงจักรอย่างเดียวนะครับถ้าหงอนแบบอื่นจะไม่ใช่ไก่เบตง แล้วก็ เหนียงแดงติ่งหูแดง แล้วก็ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งที่แยกชัดเจนกับไก่ทั่วไปก็คือจะไม่มีขนปีกยาวๆไก่เบตงไม่สามารถบินได้แล้วก็ขนในส่วนหางก็ไม่มีหางยาวนะครับมีแค่สร้อยที่ระยะข้างหลัง
ถ้าในส่วนของความยากง่ายนี่อยู่ที่การเรียนรู้ครับเพราะว่า ถ้าอยากเลี้ยงนี่ผมแนะนำว่าให้เริ่มเลี้ยงจากสัก10ตัว20ตัวก่อนครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการตลาดต้องนำครับ
ความยากคือ ระยะเวลาเพราะไก่เนื้อทั่วไปประมาณ3เดือนก็สามารถขายได้แล้วแต่ไก่เบตง ก็ต้องเลี้ยงถึง6เดือนครับถึงได้รสชาติที่ มีความนุ่มของเนื้อเนื้อมันจะมีความฉ่ำของไขมันแทรกเนื้อนะครับเนื้อจะไม่เป็นเส้นหยาบ
ไก่เบตงมันแล้วแต่ใครเลี้ยงครับแต่โดยธรรมชาติก็สามารถกินได้อาหารทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปพวกลำข้าวหรือว่า เศษ ผักผลไม้แล้วก็เศษ ข้าวเหลือตามครัวเรือน เขากินได้หมดครับแต่ว่าต้องอยู่ที่เราฝึกเขามันก็มีผลนะครับเหมือนกับให้กินพวก ลำข้าวโพดมันจะทำให้หนังเขาเหลืองขึ้น มันออกมาสวยแล้วก็ มันมีความหอม ส่วนของผมนี่เป็นฟาร์มที่ว่าเน้นปรับปรุงสายพันธุ์แล้วก็ขายสายพันธุ์นะครับเพื่อจะนำเอาไปทำพ่อแม่พันธุ์ ได้ต่อไปมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของเรา
ต้องการเลี้ยงในเชิงพาณิชย์นี้ ผมแนะนำให้เลี้ยงบนกรงตับดีที่สุดครับเพราะว่าอัตราการสูญเสียจะน้อยแล้วก็ไก่สุขภาพดีเรื่อง คุณภาพเนื้อคุณภาพหนังจะดีกว่าครับดีกว่าที่เราจะเลี้ยงปล่อยแล้วก็เลี้ยงรวมกันครับ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องการจิกกัน
การเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ถ้าจะเลี้ยงไงไม่ให้ขาดทุนนะครับถ้าเลี้ยงแต่อาหารกระสอบที่เราต้องซื้อมาทุกวันทุกครั้งนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุนของไก่เบตง มันสูงนะครับที่นี่ของที่ฟาร์มตัวอย่างนะครับเราก็นำทั้งอาหารกระสอบแล้วก็ จะมีรำข้าวรำข้าวโพดข้าวเปลือกนะครับแล้วก็จะมีพวกแหนแดงมีหญ้าสดต่างๆมีพวกเศษผักที่เหลือจากในฟาร์มเราก็โยนให้ไก่กินได้ไก่ก็สามารถไม่ต้องกินแต่อาหารสำเร็จรูปหรืออาหารกระสอบเราก็จะมีอาหารเสริมให้เขากินได้ต่อเนื่องก็เป็นการช่วยลดต้นทุนได้ส่วนหนึ่งครับ
มันน่าจะมีผลไม่เยอะนะครับ อาจจะ เลี้ยงในเบตงแล้วมันยังชินลักษณะของเบตงแล้วมันน่าจะมีผลต่อคุณภาพ หนัง นิดหน่อย
ไก่เบตง ต้องเลี้ยงที่เบตงไหม ผมว่าไม่จำเป็นนะครับในการ กระจายให้เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจเลี้ยงนอกพื้นที่ก็ได้นะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์ไก่เบตงให้ไปอยู่ให้ไปที่อื่นแต่ว่าบางที่ที่เขานำไปเลี้ยงในการขยายพันธุ์เพื่อเชิงพาณิชย์เขาไม่สามารถ นำพ่อแม่พันธุ์บางทีเขาต้องการคุณภาพเยอะไปเอาไก่พันธุ์อื่นมาผสมแทนมันก็เลยทำให้คุณภาพของเนื้อหรือ คุณภาพของไก่เบตงมันลดลงไป
การตลาดนี่สำคัญครับเพราะว่า ถ้าเราผลิตขึ้นมาแล้วพอครบอายุ ที่พร้อมจะขายแล้วถ้าเราไม่มีตลาดรองรับ ไก่มันจะแก่พอแก่ปุ๊บมันจะเหนียวครับ คือสำคัญคือเราต้องมีตลาดรองรับให้ดีก่อนครับคิดว่าอยากให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกี่ยวกับไก่เบตงเกิดขึ้น เพราะว่า เดี๋ยวนี้กับเบตงกับทางยะลาครับเดี๋ยวนี้เริ่ม